น้ำแห้ง นี่ไงนะเด่น
นั่นไง
นี่ไงนะเด่นหุ้ยใหญ่ด้วย
โอ้
เฮ้ยเด่นหลุด
บอกแล้ว มันมันน่ามีนะตรงเนี้ย
เออนะ
อ้าว
นั่นไงนั่นไงหน้ามีเห็นเปล่าอะไรวะ
เมื่อกัดไม่โดนดีกว่าอ่ะเราก็วัดก่อน
ไม่น่าเชื่อเลยนะเด่นวัดว่าว
ไม่ตอนวัด
ฝีมืออย่างนั้นเด่นนี่วัดว่าวได้ไง
ตอนตอนจะวัดจะเห็นเหยื่อมันผุดขึ้นมาจากน้ำบนไอจากน้ำพอดีเลย
ยังไม่ทันแล้วใช่ป่ะ
เออยังไม่ทันแล้ว สมองบอกว่าเฮ้ยวัดเลย
สมองก็ให้วัดไม่โดนอีกแล้วไม่โดน
น่าจะเล็กว่ะ
เฮ้ยไม่เล็กนะครับ
สภาพ ไม่
เอาหลุดปล่อยไปเลย
เออ เดือดจังวะ
เฮ้ย น้า ทำไมน้าทำงี้อ่ะ น้ากัดกัดไม่เกรงใจเลย
ไม่เอาแล้ว
นะฮะ
อยู่อย่างเงี้ยหืม
น้ากัดไม่เกรงใจ ไม่อยู่
ไม่ใหญ่หรอกนะ
ไม่โดนด้วยปล่อย กัดไปหลิว
ผมว่ามันไม่ใหญ่เหรอกัดอย่างเงี้ย
นะไม่อมมึบเลย
เฮ้ยรูเนี้ยมีลุ้นว่ะ อดีตที่เคยเดือด
โอ้โหง่าย
แต่อดีตที่เคยเดือด ที่ไม่ได้ตัวขึ้นมา
เพราะว่าเหยื่อ
เหยื่อเหยื่อรุ่น
เหยื่อที่ไหน
เหยื่อเหยื่อนั้นมัน เหยื่อเจ้านั้นมันไม่มันกาก อุ้ย
มัด
เฮ้ยลมมันพัดเด้อ
เออเป็นเด็ก ไม้สวยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเก่งนะนะปุ๋ยเอ้ย
อะไรวะ อะไรอ่ะ
ตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็ก
ไอ้ยาแม่งปล่อยก่อนเลย
ไม่โดน ตัวเล็กไอตัวเล็ก
แม่งจับแล้วแม่งปล่อยเลยอะ ลมมันดันดาก
ตัวเล็กต้องถอยหน่อยแล้วนะ
มันก็มีส่วน เพราะเพราะมันไม่คึกคักเท่าไหร่
ได้โอเค
แต่ว่ามันก็กัดเราก็มองมองข้ามไปเลยเพราะถ้าเกิดมันเงียบจ๋าไม่มีกัดสักตูมอ่ะอันนั้นค่อยว่าไปอย่าง
สี่ห้าปีก็เพิ่งดูเหมือนกัน เช้ามีคนจะตามด้วย
หืม
มีคนจะตามไปด้วย
เปล่า ไม่มีใครตาม ตาต้าไม่ไม่ตามเขาแค่โทรเข้าไปไปไปนั่งกินน้ำ
ถามเดี๋ยว ถาม
นั่นไง
ถามแต่เมื่อวานแล้วตั้ง
นั่นไง เรียบร้อยสิโอ้โห
ครับอันนี้คือการเปิด เขาเรียกว่า
เปิดศักราชใหม่
เปิดหมาย
มาอีกแล้วตัวตัวแรก
ครับ หมาย เลี้ยวซ้ายตัวแรก
ตัวแรกทำไมต้องตัวแค่นี้ตลอดอ่ะ
นี่ครับ ขึ้นเขี้ยวบนเลย
โอ้โห
องศาเปิด
โอ้โห
แอล
แจ๋ว ว่าไงครับตัวนี้
ตัวนี้ปล่อยนะครับให้เขาไปโตก่อนขึ้นสู่ธรรมชาติ
ให้เขาใช้ชีวิตในวัยเด็กให้คุ้มก่อน
อื ม
ครับ เพราะว่าเขายังไม่บาดเจ็บมาก นี่ครับอ่ะ
อ้าว
ไม่ไปเหรอครับ
<laughs> หนู หนูกลับบ้านสิลูก กลับบ้านได้แล้วลูก
นี่ครับแนว
เหมือนหนูหนีออกจากบ้านแล้ว
ไป โอ้แน่นอนจริง
อาจจะไม่ออกก็จะรีบลงเรือมาเจอแดดในเรือ
ๆเออ วันวันนั้นรู้สึกจะเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยแหละ วันหยุดวันหยุดเออ เอาเออ
นั่นไงนะ
เอา
นั่นไงนะเด่นครับโอ้โหนึกว่าใหญ่ แม่งกัดปุ๊บ
เอา
นี่แหละครับ
หมดมันจะมาก็มาอย่างนี้เลยเหรอ
กล้องกล้องกล้อง
เปิดอยู่
กดเลย
ไม่เปิดหรอก
ไม่ผมไม่ต้องกด
เป็นตัวมันย่อมย่อมครับ
อันนี้ต้องเก็บหน่อยนะ เก็บไว้ก่อนครับเผื่อ
ไซส์ก็พอได้ครับพอได้พอได้
เก็บไว้ก่อนเป็นขวัญขวัญกล่องครับเดี๋ยวค่อยปล่อย
แหม จับ
แน่นอนครับ
ของชอบเขาเลยครับ
เข้าคอนะครับ
แหม แต่ไม่ได้ช็อตกัดเสียดาย
อ้าว
<laughs> ก็ปิดปิดกล้องอยู่
ตัวเล็กถึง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 
เนี่ยเนี่ยถ้าผมว่า ผมมันตกคนเดียวผมก็อย่างเงี้ยเปิดมอเตอร์ไกด์แล้วก็ตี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 
ตีถอย นี่น้าปุ๋ยยังตีทันแบบนี้ น้าปุ๋ยยังตีทันแบบอยู่ให้น้าปุ๋ย
เอาวัดวัดวัด
เฮ้ยนะปุ๋ยวัดดิ
เอา
เฮ้ยนะปุ๋ยวัดดิ
วัด วัดวัดนี่ขาดนั่นไง
ไอ้ปุ๋ย นะปุ๋ยวัดแรงเฮ้ยนั่นติดเลย ปลากัดปลากัดแล้วกบ เอากบไปกินเลยครับลอยไปเลย ดิ้นสะบัดหลุดมาแล้วนะครับนะกบไปเอากบก่อนไปกู้กบก่อน
ไม่แน่จะขออาจจะหลุดด้วย
ไม่หลุดหลุดได้ไงอ่ะ
เหลือแต่ตัวกบ
โอ้โหน้าปุ๋ยเกือบ น้าปุ๋ยเกือบปลดล็อกแล้วครับนี่ครับโฉมหน้า
ขาดไปลูก นี่ปางโดนอยู่เลยเนี่ย
นั่นยังดิ้นอยู่นั่นเลยติดเบ็ด
ติดอยู่เบนยังติดอยู่แหละ
น้าปุ๋ยน้าปุ๋ยหันหน้ามาดิ นี่ครับคนปลดล็อก
ยังครับยัง
เนี่ยปลาดิ้นอยู่ตรงเนี้ยครับ
กู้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 
กู้กู้ยางก่อนแต่ปลาอยู่ตรงนู้น
จะขออยู่จะขอหลุด
แต่ขอหลุดติดปากปลาไปอยู่ไหนอ่ะ
อืม
เห็นดิ้นอยู่ตรงเนี้ยน่าๆอยู่ในซอกนี่มีไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไปแล้ว ไป แต่ขอติดอยู่ที่ปากปลาครับ โห สุดยอดเลยครับนี่ นี่ครับ เหยื่อยังอยู่ครับ <laughs> เหยื่อยังอยู่
ดีดีดีมันยังรูดกลับมาให้
นี่ครับกบพี่น้อง
เนี่ยใช้ผักบุ้งเนี่ยใช้
เดี๋ยวก่อน ท่านกำลังเล่นใหญ่แช่เป็นชั่วโมง
ไม่ตีตีเอง นี่ไง
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
บอกว่าใช้ผักบุ้งเนี่ย
จะตีอยู่แล้วโถน้าเด่นนั่ง ตีเฉย
บอกว่าใช้ผักบุ้งเนี่ย โอ้ยไอ้ป๊อก
เฮ้ยเอาเอา เอาเอา
มาอีกหนึ่งตัวนะครับกับ โอ้โหแม่งช่อนช่อนพิการด้วยด้วยว่ะดูดูหลังเดาะอยู่เนี่ย short body short body
อืมไม่หลังด้วย รู้นะเด่นเล็งรูนี้ไว้
ตีเลย ผมยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
รอผักรอผักใช่ไหม
อืม โอ้
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวจะปุ๋ยระวังขัดนะ ชอบขัดหิน
เข้าล่องเข้าล่อง
เออ เข้าร่องอยู่นี้ อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตัว นี่อะไรเล่นบอก
อะไรวะ
แอบอยู่ตรงนี้
อ๋อไอ้นี่เหรอ
นี่ไง
นี่ไง
มีตัวครับน้าเด่นเขาบอกไว้เขาบอกว่ามันจะแอบ
ที่เดิมอีกแล้ว
นี่ครับ ถ้ามันจะแอบอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะขึ้นมากัดนี่ครับ
โอ้โห
ตกไปเลย
ไซส์นี้หมดเลยนะวันนี้เนี่ย
ครับ
เออ
น้ำมันลงเยอะมาก
อืม
หายไปไหนหมดแล้ว ที่มันลงมาขนาดนี้แล้วนะ เขาทำหลุดเว้ยเขาหลุดเนาะ
อืม
มันติดเบ็ดเขาแล้วเขาหลุดนี่ น้าปุ๋ยไอ้น้าเด่นเหรอ
อืม
เอ้าโหนึกว่าเรา
จัดไม่โดน
แหม่มันตัวใหญ่ก็ด้วย เฮ้ยไม่เอาแล้ว
เหนียวอ่ะมัน มันน่าจะตูมเดียวแล้วก็ไปเลย
ทำ การ คืออะไรเขา การไปการไปทำให้
ผมตีน่าจะหมุนได้
มันต่าง แต่รู้เรื่องก็คือ
อืม
รู้เรื่องคือ จะกัด
แค่จริง
อุ้ย นึกว่าปลากัดชิบหาย
มันคุย คุยสะบัด
ไม่ใช่หรอกจะปล่อยไงเห็นเสาไฟฟ้า
สะบัดแรงเร็วไป น่าสะบัดแรง
อ้า โอ้โห
ดูไหม
ไม่อยู่
ไม่เป็นไม่ทำทำเรือเปียก ก็ระแวงเรื่องฝั่งไหนดีวะ สองจิตสองใจอยู่เลย
มันกัดไม่เต็มข้อว่ะ
บอกว่ากบไม่ดีไม่ใช่นั่นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันธรรมดาของกบยางอ่ะไอ้อย่างนี้เรื่องปกติ อะไร เฮ้ยเฮ้ยแล้ววนมากลับฝั่งนี้ทำไมอ่ะ อ่ะแล้วเมื่อกี้มัน กัดอีกเหรอหรืออะไร
ไม่รู้
โดดขึ้นเลย
กัดกัดพี่ปุ๋ยเหรอ
โดดด้วย เปล่าเปล่า
มันไง เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
ได้สายมีเสือ
เปล่าเปล่า
มันไง เรียบร้อยครับท่านผู้ช
ได้สายมีสายมีสาย
ม ตัวนี้แหละ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
เมื่อกี้ว่าย
ไม่หลุดเต็มปากเต็มปาก
นะเด่น
ว่ายน้ำอยู่
เออ ไม่เด่นไม่ตีพอดีเชื่อเลยตีไม่ทัน อุ้ยใหญ่ใหญ่
อุ้ยอุ้ยยึดเกือบหลุดแล้ว
นั่นเอง
เกือบหลุดแล้วเอาเอาลงไปนี่ก่อน
เยเค
ใหญ่อยู่
มีไซส์เลยครับตัวนี้
ฮู้ฮู
กล้องมาครั้บกล้อง
เอา gripper มาก่อนดิ
กล้องมาก่อน
เอา gripper ไม่ได้เอาถัง
เออจะช่วยกัน
อ่ะแล้วแล้วนักเก่งไม่ตีฝั่งนู้นต่อแล้วครับ
เฮ้ยฝั่งไหนก็มีปลา กล้องมาครับนี่ นี่ครับ
นี่ครับผมมาแล้วครับ ไซส์งามๆเลย โอ้โห กัดนี่กบมาเลน เต็มปากเต็มคำ
ใจนี้ก็เกือบโลได้เปิดกล้องมาครับเนี่ย
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่
โอเค
ไม่เปิดเสียดายแย่เลย
<laughs>
เชียบไป ปล่อยแล้ว โอ้ย
โอ้ยกบ กบเหรอ
ไอช่อนนี่แหละ
ปลา ผมนึกว่ากบผมเห็นสีทองทอง
ปลาโดนเลยอ่ะ
มันเห็นภาพเก่าๆ
มันกระโดดทำไมมันไม่ฟู เออผมตั้งคันมันไม่ฟู
ฟูดิ
ฟูเลยนะ
ฟูบ้าอะไรของผมไปนู่น <laughs> มันอยู่ที่ลอกด้วย แต่ผมไม่ได้หวดไงผมแค่วาดเบาๆ
แต่จริงๆก็สามสี่สามกำลังดีเลยนะ
เนี่ยถ้าถ้าถ้าจะให้ฟูเงี้ยแบบกระตุกเงี้ยแม่งก็ไม่ฟูให้กูอีก
เฮ้ย
อ้าวกูอีก
เฮ้ย
อ้าว
เอาเลย ไตไอ้ไตไอ้ไต ไอ้ใหญ่ด้วยไอ้ไตไตตีเล่นเอาปล่อยไปทำไมเล่า
หลุดหลุดหลุด
โอ้ไตไม่นี่มันขึ้นมาเลย
ไม่ตั้งใจวัดไง
เออตกปลาตั้งใจเลยดิ อะไรวะไต แย่งลูกค้าแถม
ตีเล่นด้วย
ปลา
ตีเล่นด้วย
ตีให้ดูเฉยว่ามันฟูไม่ฟู
เออ
กัดกัดเฉย
กัดเฉยว่ะโอ้ย
โว้ยแล้วก็แล้วก็ได้ได้ตะเพียนอ่ะพอหมุนหมุนขึ้นมาชะโดกัด
โอ้ท่านั้นใช่
ยัดเข้าตะกร้อไปดิ <laughs> ปุ๊บเลยยิ้มเลย ตกปลาตะเพียนตะกร้อได้ชะโดสามโล มื้อนั้นอิ่มเลย เสาเสาแต่เสาตะกร้อมาตะเพียนมันติดแค่ตัวเล็กๆมัน ชะโดไม่มากัดตะกร้อแล้ว
กัดละ
จังหวะดีโดนเบ็ดด้วยนะ
อะไรของตะเก่งวะ
โอ้ยไปแกล้งเด็กมัน
ไม่ได้ตั้งใจไง ไม่ได้
ไม่เห็นเลยเด็กตัวดำๆมานี่โด
โธ่ปกติต้องอยู่ดิไอ้นี่ตัวใหญ่เหรอ
ไม่เอานี่ทับไฟโลโล่
อ๋อตัวใหญ
อยากได้โลแล้ว
อีก หนึ่งตัวนะครับพอดีว่าแบตหมดพอดีกำลังเปลี่ยนแบต ไหนไหนมาชมดิ เออพอได้พอได้พอได้ อะไรอ่ะกบอะไรครับน่ะ
กบประเลนครับพี่น้อง
นี่ อืม
ปีนปีน ปีนแล้ว
กัดไหมน่ะไม่กัด นั่น
ดูแล้ว
เรียบร้อยใหญ่ด้วย
ซ้ายมีซ้าย
นั่น เรียบร้อยใหญ่ด้วย
ซ้ายมีซ้าย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบปั่นพี่งัดมา เหมือนพลาสติกเลยว่ะ
ไอ้สัตว์
หลุด
เย็ดเตี้ย
โอ้โห
กูนึกว่าไซส์ใหญ่สัตว์
เสือหลอกเสือหลอก
ไปหมุดไปไปมุดไอ้นี่
มุดนี่เลยหนักอันนี้ไงเสือหลอกครับ
โอ้โห
แต่ก็มีไซส์นะมีไหม
เออใช้ใช้ใช้ได้
ไซส์พอใช้ได้อยู่
เออตีเลยพี่ เซ็ง ไม่ต้องไปตีที่เขา
หลอกเนี่ยผี ไม่ใช่
เออ
ผมว่าใช่นะ อืม เดี๋ยวก็รู้ เรื่องนี้เนี่ยจะว่าสำคัญจริงเฮ้ยนั่นเองเฮ้ยใหญ่
เอา
เรื่องนี้เนี่ยจะว่า เฮ้ยนั่นเอง
เอา
เฮ้ยใหญ่
ฮะ
เอ้าหลุดเหรอ
หลุด
อะไรวะ
วัดแล้วมันกระโดดมาหลุดเลย
ไม่หรอกวะ
เฮ้ยยืนนะเว้ย
เจ
นู่นนู่นนู่นพี่ปุ๋ยนู่นมันเริ่มเลย อยู่ตรงเสาไอ้เสาไม้ไผ่อ่ะ
อุ้ยสวย
เฮ้ย
ปั๊บ ปั๊บติด ตั้งไงเหี้ยเอ้ย
โอ้ยแม่งไม่โดน
ทีนั้น
สัตว์เอ้ย
ปั่นเร็ว ไม่มองไปไปมองอะไรที่ตอ
ไม่ใช่
มองตอไม้นี่ยังไงเห็นมองข้างหลัง
แม่งกัดอะไรมันวะ
ปุ๋ยหันไปมองหลังว่ามันไปนู่นแล้วอ่ะมันเห็นแล้ว ไปข้างหน้านู่นประมาณสองเมตร
มันกัดอะไรมันวะ
กัดหลังด้วยนะ หลังเฮ้ยมันปลาพวกนี้มันกัดโดนนะไหว ตัวที่เด่นวัดกระโดดตัว
ไม่รู้อ่ะ นั่นน่ะ มีมี
นี่เด็กเข้ามาในนี้เลย
ฮะ
เข้ามาในนี้เลยเหรอ
เออเดี๋ยวค่อยออกรูนั้นไงเห็นไม้ไผ่มันเปิดอยู่ เอ้าโอ้โห
โดนด้วย
โดนเหรอ
ใหญ่ไปเออเปลี่ยนง้างแล้ว
โอ้โห
ไอ้กบมันใหญ่ไป
เฮ้ย
ปากปากเลยปลาฉลาม นั่นไงนะปุ๋ยปลดล็อก้ครับ
อุ้ย โอ ย อยู่ไหมอยู่ไหม
ปลดล็อกนะครับโอ้ย
โอ้โห
ตัวเล็กก็เอาปลดล็อกเขาเรียกปลดล็อก
พี่ปุ๋ยไม่ส่งหน่อยอ่ะ
วัดเลยนี่หว่าไม่ตึงไม่หนึ่งสองเลย
ผมก็วัดเลยไง
เออ
ตึงก็วัดเลยอ่ะต้องหนึ่งสองป่ะ
ต้องส่งหน่อยพี่ต้องส่งหน่อยมันพลาดกันเยอะผมผมก็พลาดเยอะไม่ได้ส่งกับช่วง ช่วงแบบ ไม่ตั้งใจว่ามันจะกัดอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้
นี่ปุ๋ยปลดล็อกครับปลดล็อกตั้งขึ้นตั้งครับ
เอออุ้ยลืมส่งพี่ ไม่ได้ส่งอีกแล้ว
เล็ก มันติดนะเล็กก็ติด
เมื่อเมื่อกี้เห็นตอนวัดทีปากปากมันกำลังกัดใบหลิวอยู่ปากมันยู่มันโอ้ยมันกระชากคอกู อุ้ย
สองสามไม่เด็ด
อุ้ยอยู่ อุ้ยอยู่
วัดดิหนึ่งสองสามวัดวัดปันปันยืนขึ้นดิ
วัดเลยวัดเลย วัดเลย หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วอุ้ย
เอ้า นั่งมันไม่ได้ต้องยืน้นะ
อุ ย เอา อยู่
ตัวนะอยู่เลยไม่ไม่อยู่
<laughs> ตัวนี้อยู่ดี มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับไซส์ อ่ำกระเปียกเดียว กับกบวาเลนนะครับผม แม่ เอาแล้วครับท่านผู้ชมขณะนี้ เกิดเหตุฉุกเฉินครับผม ฝนก็จะตก น้ำมันแม่งก็หมด แถมแบตก็หมดสิ่งที่ทำได้นะครับ ฝีพายตอนนี้สามสามฝีพาย
กล่องกล่อง กล่องก็ขายได้
สามฝีพายกำลังช่วยกันแจวนะครับผมโอ้โห